จากสถานการณ์เศรษฐกิจบ้านเฮาทุกมื้อนี่ย่ำแย่ขึ้นทุกมื้อ สิเฮ็ดอาชีพอีหยังล่ะบ้านนี้พี่น้องเฮาจึงสิรอด มาครับ ผมสิเปิดอาชีพที่สิรอดในในยุคนี้สู่พี่น้องฟัง เป็นอาชีพที่รวยแบบเงียบๆครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องบ่าวท๊อปลูกอีสานบ้านโคกสุผู้สุคนนะครับ ก่อนสิไปรับชม ฝากพี่น้องกดติดตามให้ผมหน่อยด้วยครับ เอ้า ก็คือว่าละพี่น้องสถานการณ์นี่ เข้าขั้นวิกฤตเศรษฐกิจบ้านเฮาเข้าขั้นเงียบเหงา รู้สึกว่าเงียบคักเด้พี่น้อง นะครับตกว่าปีนี้นี่ขายของนี่เงียบคนบ่มีเงิน นะครับบรรยากาศการจับจ่ายใส่สอยนี่ ตามตลาดนงตลาดนัดไปเบิ่งพี่น้องแทบสิหาคนซื้อยากคัก พ่อค้าแม่ค้ามีเวลาเล่นโทรศัพท์หลายขึ้น นะครับการค้าการขายนี่ งวกไปทางใดก็มีแต่ความเงียบพี่น้องหาคนที่ซื้อก็แทบสิบ่มีครับ สิว่าเงียบเลยก็บ่แม่นยังมีอีกคนอยู่ครับที่บ่เงียบ ก็คือคนขายลำโพงบ่เงียบพอได้เปิดเพลงฟัง นะครับถ้าเปิดหลายก็บ่ได้พี่น้องบ่มีเงินจ่ายค่าไฟ เอ้า พี่น้องครับมื้อนี้ก็สิมาเว้าเรื่องนี่แหละเรื่องการค้าการขายนี่นะ นะครับคือจะเว้าในแนวความคิดของผมอันนี้ขอออกตัวก่อนนะครับเป็นความคิดส่วนตัวที่ เห็นแถวๆบ้านผมนะครับ กะถ้าบ่ถูกใจพี่น้องก็ขออภัยไว้ก่อน เนาะครับ เอา คือตอนนี้นี่ ผมว่านะครับทุกวงการ เป็นเหมือนเนาะครับขายของก็เงียบหันไปทางเฮ็ดงานโรงงานกับ โอ ที ก็บ่ค่อยมีจากที่เห็น ญาติพี่น้องผมไปเฮ็ดงานในโรงงานบอกสู่ฟังเนาะครับ งานก็บ่ค่อยหลายอาจจะหยุดหลายกว่าทำงานด้วยซ้ำ นะครับซึ่งมันเป็นสถานการณ์ที่วิกฤตหมดทุกสาขาอาชีพ นะครับคนที่อยากจะลาออกจากโรงงานว่าโรงงานบ่ดี อยากสิมาหา อ่า ค้าหาขายเฮ็ดธุรกิจส่วนตัวนี่ให้คิดเบิ่งดีๆนะครับผมบอกเลยครับพี่น้องว่า ยากครับพี่น้อง ออกมาสิเฮ็ดหยังสิมาขายของนี่ ยากมากๆนะครับ จะไปขายอิหยังบ่ ขายลูกชิ้นทอดบ่ ก็ต้องลงทุนสูงคือกันกำไรหน่อย นะครับคู่แข่งกันหลายเพิ่ม ตอนนี้นี่ผมมองบ่เห็นทางรอดปานใดเนาะครับพี่น้องเอาเว้าเรื่องอื่นไปดนแหละ มาเบิ่งสองอาชีพที่ผมคิดว่ารอด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็คือสองอย่างนี่แหละที่เว้าสู่พี่น้องมาฟังที่นี่ครับ กะสิพอคิดได้เนาะครับว่า อยากกลับมาอยู่บ้านเฮาอยากเฮ็ดอาชีพอีหยังเนาะ เริ่มต้นหนี้สินก็บ่มี นะครับเอาอาชีพแรกๆเลยเนาะครับพี่น้องก็คือ หาเก็บขวดขายครับ เป็นอาชีพที่ ลงทุนแห่งของพี่น้องเอง นะครับลงทุนค่าน้ำมันไปแน่จักหน่อย นะครับแต่ก็ยังดีนะครับมันมีความเสี่ยงหน่อยพี่น้อง หาเก็บนำทางไปที่คนพากันโยนโยนลงมาข้างทาง ก็มีบ่หน่อยเลยเนาะครับอันนี้ผมเว้าจริงๆเด้อพี่น้องมันก็เป็นอาชีพที่ บ่แม่นว่าอาชีพขี้หลายเด้อพี่น้องเก็บขวดเก็บของห้างขายนี่ รวยแบบเงียบๆนะครับ คนที่เป็นเฒ่าแก่รับซื้อของเก่า พี่น้องลองสังเกตเบิ่งนะครับนี่ รวยมหาศาลก็มีเยอะแยะนะครับ ไอ้เฮาขายกิโลละบาทสองบาทนี่แหละครับ หรือว่าโลละสี่สิบตังค์ห้าสิบตังค์นี่แหละ แต่มันจำนวนหลายโล มันรวมๆกันแล้วก็หลายบาทนะครับ และของทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้อง คือเฮาเก็บมานี่ ถึงเฮายังบ่ทันได้ขาย มันก็บ่บูดบ่เน่าครับ มันบ่ฮ้าง มันบ่ฮ้างกว่าเก่าดอกนะครับ แม้แต่ขวดที่มันแตกนะครับ มันก็ยังขายได้ ของมันฮ้างแล้วสิให้ฮ้างไปหน้า เขาก็ซื้อกันด้วยกิโลเนาะครับ ถ้าเปรียบเทียบกัน ถ้าเฮาสิไปลงทุนค้าขาย ขายอีหยังล่ะ ขายลูกชิ้นทอดบ่ที่เนาะ ซื้อไก่ซื้อหมูซื้อปลามาเฮ็ดเป็นอาหาร ถ้าขายบ่ออกมื้อนี้เป็นได แช่ตู้เย็นไว้ติครับ มื้ออื่นอุ่นขายแบบนี้บ่ครับ มันก็บ่เป็นตากินแล้ว อีกมื้อหนึ่งต่อไปก็บูดก็เน่าก็เสียแล้ว ขาดทุนได้บัด ขาดทุนมหาศาล ยับเยินเลยนะครับ เว้าอีกในมุมมองหนึ่งก็แม่นอยู่ครับ ถ้าขายดีเฮ็ดแซ่บ แต่ผมมองว่าการลงทุนแล้วก็กำไรก็สู้เก็บของฮ้างบ่ได้เนาะครับเนาะ คันสิไปขายลูกชิ้นทอดลูกชิ้นย่างก็อย่างที่ผมเว้าให้พี่น้องฟังข้างต้นแล้วนะครับ เก็บลูกชิ้นไว้ไม่เกิน สองสาม มื้อ ถ้าหากพี่น้องแพ็คบ่ดี แช่ห้องแข็งบ่ได้ก็บูดก็เน่าแล้ว แนวหมู่นี้มันก็ต้องขายให้หมด เป็นมื้อต่อมื้อเนาะครับ คือทุกอย่างมันยากไปหมดพี่น้อง ทุกอย่างมันยากไปหมด ผมก็เลยมาแนะนำอาชีพง่ายๆ บ่ได้ลงทุนหยังหลายให้พี่น้องได้ฟังกันแล้วเนาะครับ หรือว่าพี่น้องมีความคิดเห็นแบบใดก็เม้นมาแลกเปลี่ยนความคิดกันเห็นกันได้เด้อครับ เอามาเบิ่งอาชีพที่สองบัดนี้ครับ อาชีพที่สองนะครับ ที่ผมจะแนะนำพี่น้องนี่ก็คือ อาชีพเผาถ่านขาย เผาถ่านขาย ไปหาซื้อไม้ยูคาก็ได้ หรือเอาง่ายๆก็คือไปรับจ้างตัดไม้นำพี่น้อง รับจ้างตัดไม้นำบ้าน อันเฮาได้กิ่งไม้ก้านไม้มาแล้ว อันที่เพิ่นบอกไปถิ่มให้นั่นแหละ เป็นรายได้ของเฮาอีก ถ้าเฮาขยันอดทน เฮาก็จัดการเอาไม้พวกนี้นี่มาเผาถ่านขายได้อีก เป็นรายได้สองตัวเลยนะครับ ได้ถึงเงินจากการกาตัดไม้แล้ว ยังได้มาค่าไม้ที่เฮาเอามาเผาถ่านขายได้อีก มีแต่ได้กับได้นะครับ ได้เล็กได้น้อยก็ยังดีนะครับ เป็นหยังผมแนะนำอาชีพเผาถ่าน พี่น้องก็ลองคิดเบิ่งครับว่าถึงแม้สมัยนี้นี่ เทคโนโลยีออนไลน์นี่มันจะไปไกลขนาดใดก็ซ่าง
คนเฮาก็ยังต้องปิ้งต้องย่างกินแม่นบ่ครับ คือถ่านนี่มันบ่มีสิ่งใดที่สิมาแทนมันได้นะครับ บางคนอาจสิมีเตาย่างเป็นแก๊สนะครับ หรือว่าใช้เตาไฟฟ้าย่างนะครับ แต่ว่าความอร่อย ความแซ่บ ความหอมนะครับ มันก็ยังสู้เตาถ่านบ่ได้อยู่ดีเนาะพี่น้องเนาะ ถ่านนี่ก็ยังขาดบ่ได้อยู่ในชีวิตครัวเรือน บ่ว่าสิเป็นประเทศที่เจริญกว่าเฮานี่ เพิ่นก็ยังต้องใช้ถ่านอยู่เนาะครับ ถ้าไผสามารถผลิตถ่านได้ เผาถ่านเป็นนะครับ ขายถ่านนี่ ก็ถือว่าเป็นอาชีพที่ดีนะพี่น้อง เป็นอาชีพที่ผมว่า สร้างความมั่นคงให้ชีวิตได้ แต่เฮาสิแล่นหาไม้มาเผาถ่านได้จั่งโดนนี่นะครับ เฮาสิไปซื้อไม้ยูคาบ่ <laughs> มันก็ต้องคิดให้ดีเนาะครับว่าไม้ยูคาเนี่ยเฮาซื้อมาแล้วนี่เฮาสิเผาถ่านได้เท่าใดนะครับ อันนี้ก็ให้พี่น้องลองไปพิจารณาเบิ่งเด้อครับ ผมก็เคยคิดอยู่คือกันครับว่าอยากสิเผาถ่านขาย แต่ว่าผมเฮ็ดบ่ได้ ผมลองเผาเบิ่งแล้วนะครับ คือมันบ่มีเวลาที่สิมาเบิ่งเตาถ่านขนาดนั้นเนาะครับ ผมก็เลยเซาเฮ็ดนะครับพี่น้อง เอาเอาเป็นว่าอาชีพสองอาชีพที่ผมคิดได้ตอนนี้แหละครับ ที่มาแนะนำแลกเปลี่ยนพี่น้องก็คือ เก็บขวดขายกับเผาถ่านนี่นะครับ เป็นอาชีพที่ผมว่าอยู่รอดในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้แน่นอนครับ แต่เฮาต้องเมื่อยแหน่จักหน่อยนะครับ แต่มันก็ทนได้เนาะครับ มันก็ดีกว่าเฮาบ่มีหยังเฮ็ดอีก ผมว่า อีกอย่างถ้าเว้ารายได้มันจะน้อย แต่ถ่านทุกมื้อนี้ที่ผมเห็นตกไปกระสอบละ ร้อยห้าสิบถึงสองร้อย บาทเลยทีเดียวครับพี่น้อง มันก็สร้างความมั่นคงให้กับชีวิตได้คือกันครับ คือความมั่นคงในชีวิตนี่บางครั้งบางเทื่อนี่มันบ่จำเป็นต้องหรูหราอีหยังมากมายดอกเนาะพี่น้อง อาชีพเฮานี่นะครับ ไม่จำเป็นต้องผูกเนคไทใส่สูท บ่ต้องเป็นใส่รองเท้าขัดมัน ใส่รองเท้าอิหยังก็ได้นะครับ แต่ขอแค่ให้มันสามารถเลี้ยงชีพเฮาได้ เลี้ยงคนในครอบครัวเฮา มันแค่นั้นเองเนาะครับ เออ แค่นั้นอีหลีครับ ขอแค่เฮามีความสุขกับคนที่เฮาฮัก แล้วก็บ่ไปสร้างความเดือดร้อนให้ไผ ส่ำนี้ก็พอเนาะพี่น้องว่าบ่ ชีวิตคนเฮานะครับ ถ้ามาใช้ชีวิตจริงนี่ บางเทื่อนี่วุฒิการศึกษา ถึงเจ้าสิเรียนสูงมาปานใดก็ตามซ่าง ก็บ่ได้ใช้ดอกพี่น้อง มันก็ต้องมีวิชาเอาตัวรอดไปคือกันนะครับ ไผก็ได้แม่นบ่ล่ะนะครับ บ่ได้ใช้ดอกผมว่า นี่ล่ะ บางที่บางอย่างนี่ ที่ผ่านมาในชีวิตมันก็บ่ได้จำเป็น แต่มันสิจำเป็นชีวิตจริงนี่ล่ะ เฮาสิเอาชีวิตรอดได้จั่งใดเนี่ย แต่ละมื้อแต่ละเว็นในช่วงสถานการณ์ที่มันเศรษฐกิจย่ำแย่ สิว่าค้าขายบ่ได้นี่ล่ะ เฮาสิพลิกแพลงจั่งใด เฮาจั่งสิเอาตัวรอดได้เนาะครับ เพราะว่าการเรียนนี่ก็บ่แม่นว่าบ่ดีเด้พี่น้อง แต่ว่ามันไม่สามารถตอบโจทย์ในชีวิตจริงเฮาได้ทุกอย่างดอกครับ มันก็แค่เรียนในบทเรียน เรียนในกระสมุด ในหนังสือก็เท่านั้นเอง แต่ชีวิตจริงนะ มันมีอีกหลายอย่างมาก มันก็บ่สามารถตั้งโจทย์แล้วตอบคำถามได้คือคณิตศาสตร์ดอกครับ โจทย์ของชีวิตมันก็บ่ได้มาทุกมื้อนะครับ โจทย์ก็บ่ได้บ่ได้คือกันไปเบิด พอสิเอาคำตอบเก่าๆมาตอบนะครับ เอา เว้ามาฮอดหม่องนี้นี่ ผมก็หวังว่าพี่น้องสิได้ประโยชน์บ่หลายก็น้อยเนาะครับเนาะ สำหรับไผที่อยากกลับมาอยู่บ้านเฮาก็ลองพิจารณาอาชีพสองอาชีพที่ผมแนะนำเบิ่งนะพี่น้อง คือผมว่ามันก็เป็นอาชีพที่มีเกียรติมีศักดิ์ศรีเหมือนกัน อย่างน้อยอยู่บ้านเฮา ข้าวก็บ่ได้ซื้อดอกครับ หาปูหาปลากินนำบ้านก็อยู่ได้ เอาครับ หากพี่น้องเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญกดติดตามให้ผมแหน่เด้อครับ หากผมมีข่าวสารดีๆสิฟ้าวเอามาแจ้งพี่น้องเลยครับ สำหรับคลิปนี้ กระผมบ่าวท๊อปลูกอีสานบ้านโคกขอจากลาพี่น้องไปส่ำนี้ ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุข อยู่ดีมีแฮง สวัสดีครับ